ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ก็วันนี้มี rate ราคาต่อรองนะครับสำหรับ ผู้จัดการทีมที่มีแววส่อที่จะโดนเด้งนะครับในราย ถัดไปนะครับ หลังจาก ร้อนแรงมา 2 ผู้จัดการติดแล้วนะครับ นั่นก็คือเอนโซ มาเลสกาของเชลซีนะครับ แล้วก็พี่เจ๋งนะครับรูเบน อโมริมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็หลังจาก 2 ท่านได้ถูกตะเพิดออกไปแล้วนะครับ ล่าสุดเบ็ดวิกเตอร์นะครับบริษัทรับพนันถูกกฎหมายในอังกฤษเนี่ยก็เปิดอัตราต่อรองนะครับสำหรับ 4 กุนซือนะครับที่มีโอกาสส่อจะโดนเด้งนะครับ ก็คนแรกก็หนีไม่พ้นนูโน่นะครับเอสเปริโตซันโตนะครับกุนซือชาวโปรตุเกสของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ก็เมื่อวานก็เพิ่งพาทีมแพ้ต่อ นอตติงแฮมฟอเรสต์คาบ้านไปนะครับ1-2นะครับ ก็ rate ของ นูโน่เนี่ยอยู่ที่5-4นะครับ ก็คือลงทุน4ได้5นั่นแหละนะครับ ตามมาด้วยอันดับ2นะครับสกอตต์พาร์เกอร์นะครับกุนซือของเบอร์ลี่นะครับ ซึ่งวันนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งจะเปลี่ยนกุนซือนะครับมาเป็นกุนซือชั่วคราวขัดตาทัพอย่างดารินเฟชเชอร์นะครับ ก็สกอตต์พาร์เกอร์เนี่ยมี rate อยู่ที่5-1นะครับ5-1นะครับ แล้วก็โทมัสแฟรงค์นะครับมาเป็นอันดับ3ไม่ใช่อาร์เน่สล็อตครับมาเป็นอันดับ3นะครับ นายใหญ่ของลิเวอร์พูลนะครับอยู่ที่ แทง1จ่าย6นะครับแทง1จ่าย6เลยโอ้โห แล้วก็ปิดท้ายด้วยโทมัสแฟรงค์นะครับที่อันดับ4นะครับเป็น ผู้จัดการทีมสเปอร์นะครับ1จ่าย8นะครับ นี่คือ4ตัวเต็งที่จะโดนเด้งนะครับ ที่จะโดนเด้งวันก่อนเนี่ยผมทำ คลิปของ แคนดิเดตแมนยูนะครับผู้จัดการทีมแมนยูไปแล้วครับวันนี้มาดูครับผู้จัดการทีมที่สอจะโดนเด้งนะครับยังไงเพื่อนๆมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ เดี๋ยวลุ้นกันครับอีกไม่นานแน่ครับโดยเฉพาะค่ำคืนวันนี้ว่าผลการแข่งขันจะออกมาแบบไหนนะครับเดี๋ยวลุ้นกันครับก็โชคดีครับสำหรับผู้จัดการทีมที่กล่าวถึงนะครับ